สวัสดีทุกคน ฉันชื่ออาหุย พิธีกรรายการการศึกษาสุขภาพโรคหลอดเลือดหัวใจ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Health Education Express หัวข้อของวันนี้คือโรคหลอดเลือดหัวใจตีบไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย คุณต้องมีความรู้เกี่ยวกับยา ก่อนอื่นฉันขออธิบายสั้นๆ ว่าโรคหลอดเลือดหัวใจตีบคืออะไร โรคหลอดเลือดหัวใจตีบคืออาการเจ็บหน้าอกหรือรู้สึกไม่สบายซึ่งเกิดจากเลือดไปเลี้ยงหัวใจไม่เพียงพอส่งผลให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดออกซิเจน การอุดตันหรือตีบของหลอดเลือดหัวใจที่พบบ่อยทำให้หัวใจได้รับออกซิเจนและสารอาหารไม่เพียงพอ โรคหลอดเลือดหัวใจตีบมักเกิดขึ้นในระหว่างกิจกรรมที่ต้องออกแรงมาก การยกของหนัก ความตื่นเต้นทางอารมณ์ การรับประทานอาหารมากเกินไปหรือสภาพอากาศร้อนและหนาว เนื่องจากสภาวะเหล่านี้ต้องการออกซิเจนจากหัวใจมากขึ้น อาการของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบได้แก่แน่นหน้าอกกดดันแน่นหน้าอกหรือแสบร้อนบริเวณหน้าอก ซึ่งอาจลามไปที่คอแขนขากรรไกรหรือหลังอาการกำเริบของโรคหลอดเลือดหัวใจตีบมักกินเวลาไม่เกิน 20 นาที เจ็บหน้าอกจากโรคหัวใจขาดเลือดควรทำอย่างไร 1. หยุดกิจกรรมที่กำลังทำอยู่ทันทีแล้วนั่งหรือนอนลงพยายามสงบสติอารมณ์และผ่อนคลายลดความวิตกกังวลและความเครียดเพื่อลดภาระของหัวใจ 2. หากคุณได้รับใบสั่งยาจากแพทย์สำหรับยาไนโตรกลีเซอรินโปรดใช้ยาตามคำแนะนำต่อไปนี้ ก่อนอื่นคุณต้องวัดความดันโลหิตก่อนรับประทานยาไนโตรกลีเซอรินหากค่าความดันโลหิตซิสโตลิกต่ำกว่า 100 mmHg คุณไม่ควรรับประทานยากรุณาพบแพทย์ทันทีเพื่อรับคำแนะนำเพิ่มเติม ให้รับประทานยาไนโตรกลีเซอรินครั้งละ 1 เม็ดและรอ 5 นาทีหลังการใช้ยาหากอาการยังไม่ดีขึ้นให้รับประทานยาเม็ดที่ 2 หากรับประทานยาไปแล้ว 2 เม็ดแต่อาการยังไม่ดีขึ้นสามารถรับประทานยาเม็ดที่ 3 ได้และควรโทร 119 เพื่อเรียกรถพยาบาลในเวลาเดียวกัน คำเตือนสำหรับทุกคน ก่อนเปิดขวดยาไนโตรกลีเซอรินกรุณาตรวจสอบวันหมดอายุตามที่ระบุไว้บนขวดก่อนใช้อย่างไรก็ตาม เมื่อเปิดขวดแล้วยาสามารถเก็บไว้ได้ไม่เกิน 6 เดือนขอแนะนำให้เขียนวันที่เปิดขวดไว้บนขวดเพื่อป้องกันการลืมหลังใช้ยาอย่าลืมปิดฝาขวดให้แน่นและเก็บไว้ในขวดเดิมห้ามถ่ายเทยาไปบรรจุภัณฑ์อื่นนอกจากนี้ห้ามเก็บยาไว้ในที่ร้อนหรือชื้นเช่นห้องครัวหรือห้องน้ำเพราะอาจส่งผลต่อประสิทธิภาพของยา สุดท้ายนี้มาทบทวนประเด็นสำคัญกัน Safe Heart 539 บอกคุณให้รับประทานยาเมื่อมีอาการเจ็บหน้าอกสังเกตอาการหลังจาก 5 นาทีหากไม่ได้ผลให้รับประทานยาซ้ำสูงสุด 3 ครั้งหากอาการไม่ดีขึ้นให้รีบไปพบแพทย์ทันที ขอขอบคุณที่รับฟังและสุดท้ายโปรดหยิบโทรศัพท์มือถือของคุณขึ้นมาสแกน QR Code และตอบแบบสอบถาม โรงพยาบาลต้าหลินซื่อจี้ห่วงใยคุณ